สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ และคิวนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมค่ะ อาจจะมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วอย่าลืมใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมของท่าน เพื่อการพยากรณ์ร่วมด้วยค่ะ ท่านก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีธนู ดาวตนุลักษ์ดาววาสนาของท่านคือตำแหน่งดาวพฤหัส ดาวพฤหัสยังได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เรียกว่าราชาโชคนะคะ อยู่ในภพเรือนปุตตะ พูดถึงดาวตัวตนที่อยู่ในภพเรือนปุตตะก่อนนะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตามีในเรื่องที่เป็นตัวของตัวเอง สดใส ร่าเริง ใช้ความคิดความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินกับการได้เรียนรู้สิ่งอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆรอบตัวค่ะ บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าบริวารบุตรหลานคนที่อายุน้อยกว่าท่านนะคะ อาจจะเข้ามาส่งเสริม ใครที่ทำงานกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่าอย่างนี้นะคะ การขายเสื้อผ้าเด็กการอยู่ในโรงเรียนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กค่ะ ก็มักจะทำได้ดีค่ะ นวัตกรรมต่างๆเป็นสิ่งที่ตัวท่านนั้นอาจจะย้อนกลับไปเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่ากลุ่มงานเก่าๆที่เกี่ยวกับเด็กท่านอาจจะได้กลับไปทำอีกค่ะ ดาวพฤหัสโคจรเดินถอยหลัง พักองศาอยู่ในภพเรือนปุตตะ ท่านจะงุ่นง่านอยู่กับเรื่องเดิมๆ เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่เคยศึกษามาก่อน ท่านอาจจะยกขึ้นมาทำใหม่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่ดีนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้ราหูเข้ากุมร่วมกัน มันเลยยื้อยึงยื้อยุดฉุดกันไปนะคะ ทำให้จะดีก็ดีไม่สุดจะแย่ก็แย่ไม่สุดค่ะ บางอย่างทำอะไรไปแล้วเหมือนตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ก็จะไปไม่ถึงฝั่งฝันหรือว่าอาจจะบรรลุโปรเจกต์ตามที่ท่านวางไว้ไม่ได้ทั้งหมดเหล่านี้นะคะ แต่ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาเดือนที่แล้วค่ะ เมื่อราหูเขายกออกมา พฤหัสอยู่ในภพเรือนที่ดี แล้วก็เรียกว่าได้มาตรฐานดาวที่เป็นราชาโชค ก็มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภค่ะ บางคนก็มีครอบครัว คนในครอบครัวส่งเสริม บางคนที่ร่วมทำธุรกิจกับคนในบ้าน หรือว่าทำธุรกิจกงสี ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ ก็มีเกณฑ์ที่ดีที่จะมีการลงทุนเพิ่มในช่วงระยะเดือนนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ดาวตัวตนของท่านก็เป็นเจ้าเรือนพันธุ พันธุคือคนในครอบครัวเข้ามาส่งเสริม หรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ได้มีคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาร่วมช่วยเหลือ ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการศึกษาต่างๆ ท่านจะมีการเรียนรู้นวัตกรรมเพิ่มเติมในช่วงระยะหนึ่งเดือนนี้ค่ะ และวันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะ เขาเล็งกันกับดาวอังคารค่ะ อังคารของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ อังคารเป็นประ เป็นประคือดาวอ่อนกำลังนะคะ แสดงว่าช่วงระยะนี้อาจจะมีเรื่องที่ดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไป เพราะอังคารเขากุมร่วมกับอาทิตย์ อาทิตย์จะอยู่ไปถึงวันที่สิบเจ็ดค่ะ แล้วก็ได้ตำแหน่งนิจ ซึ่งถือว่าอาทิตย์ด้อยกำลัง ดาวอาทิตย์ของท่านคือดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะคือเจ้านาย สุภะคือความสำเร็จ สุภะคือสิ่งที่ดีงามต่างๆนะคะ ทีนี้กล่าวถึงอังคารกับอาทิตย์ก่อนค่ะ เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ก็อาจจะมีเรื่องของ เอ่อการเสียผลประโยชน์บางอย่าง หรือว่าการจะต้องเข้าไปช่วยเหลือผู้ใหญ่ การที่มีผู้ใหญ่ฝ่ายชายของท่านเจ็บป่วยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ หรือบางอย่างก็อาจจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัว การจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถ การจะต้องเสียบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆในบ้านพังไป การต้องซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์ การต้องซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้นะคะ เพราะว่าอังคารก็เป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย วินาศก็คือเกิดขึ้นทันทีฉับพลันเหล่านี้ไม่ได้ตั้งตัวไว้ประมาณนี้นะคะ แต่ข้อดีเมื่อดาวตัวตนเล็งกับดาวอาทิตย์ก็ยังเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ส่งเสริมให้แสงของดาวอาทิตย์ที่มีน้อยนะคะ ก็จะเพิ่มพลังมากขึ้น พอเขาเล็งกันแบบนี้ผลประโยชน์มักจะเกิดขึ้นกับบริวารที่ช่วยส่งเสริมตัวท่านค่ะ การทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในช่วงระยะต้นเดือนนะคะ ถึงกลางเดือนมองว่ามักจะมีการทำอะไรเป็นทีมทำร่วมกัน ใครที่ทำการงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของการโยกย้ายอะไรที่เกี่ยวกับการทำอยู่เบื้องหลังเหล่านี้นะคะ มักจะทำได้ดีค่ะ แล้วก็ช่วงระยะนี้มีความคิดมีสติปัญญาที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ ใช้พลังของดาวพฤหัสมาส่งเสริมดวงดาวอังคารและดาวอาทิตย์ที่เขาอ่อนกำลังไปอ่อนแสงไปทำให้เข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองค่ะ และสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ท่านรู้สึกสนุกสนานรู้สึกอยากที่จะทำโปรเจกต์ต่างๆให้สำเร็จ มีเกณฑ์ว่าจะได้จับงานใหญ่ในช่วงระยะนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่างานที่ทำอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบทันทีฉับพลันค่ะ หรือว่าบางท่านก็จะมีคนในบ้านมาช่วยร่วมส่งเสริมแก้ไขปัญหาต่างๆ เวลาที่เจอปัญหาก็ถือได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นราศีหนึ่งที่สามารถพึ่งพาครอบครัวได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมด้วย หากท่านใดที่ผูกลัคนาแล้ว ดาวพฤหัสได้จรมาเป็นกาลกินีจรก็สิ่งต่างๆก็จะยากขึ้น แต่ผลสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าดาวจุดนี้ถือว่าให้คุณ แล้วก็ต้องดูว่าพฤหัสเดิมได้ตำแหน่งใดอยู่ในภพเรือนใดประกอบด้วยนะคะ ก็จะส่งผลโดยตรงทั้งสิ้นกับตัวตนของท่านนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะมาดูตำแหน่งดาวอังคารเมื่อเขาย้ายมาในภพเรือนวินาศแต่เขาเป็นเกษตรนะคะอยู่ในภพเรือนนี้ก็ถือว่าอะไรที่เกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นแบบว่า ด่วนๆฉับพลันทันทีหรือว่าเกิดเหตุแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยค่ะดูอังคารที่กุมร่วมกับพุธก่อนค่ะ พุธเขาอยู่ถึงยี่สิบสี่แล้วก็มีการโคจรเดินมนด้วยนะคะในช่วงวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่สองค่ะดาวพระพุธของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเพราะนั้นช่วงระยะนี้หงุดหงิดนะคะยี่สิบหกถึงสองธันวาคมหงุดหงิดรำคาญใจอึดอัดรู้สึก มีอะไรที่ต้องแก้ไขตลอดแล้วก็บางครั้งส่งผลต่อภาวะอารมณ์ด้วยค่ะส่งผลให้เกิดเรื่องของปากเสียงขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้นะคะถึงแม้อังคารก็จะแข็งแรงค่ะ ก็ลดการตัดสินใจเร็วลงนิดนึงนะคะแล้วก็เรื่องของคำพูดคำจาก็หลีกเลี่ยงจากคำพูดที่จะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจท่านผิดได้หรือว่าอาจจะไปสร้างศัตรูได้ภพเรือนนี้เขาก็เล็งกับภพเรือนอริซึ่งมีมฤตยูแล้วก็มีดาวพระเกตุกระตุ้นอยู่ค่ะปัญหามีเข้ามาค่อนข้างเยอะช่วงระยะนี้ผันผวนปัญหาเก่ามีกลับไปให้แก้ไขค่ะอังคารก็ตามมากุมร่วมกับอาทิตย์อีกเพราะอาทิตย์เขายกมาในวันที่สิบเจ็ดนะคะ ทีนี้ก็อาจจะมีเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการต้องดูแลผู้ใหญ่การจะต้องมีเรื่องของการเจ็บป่วยป่วยไข้เข้าโรงพยาบาลเกิดขึ้นได้นะคะไม่ใช่เกิดขึ้นกับทุกท่านนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความหมายของดวงดาวโดยรวมค่ะสิ่งหนึ่งสิ่งใดอาจจะเกิดขึ้นหรือจะไม่เกิดก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านนั่นเองค่ะปัญหามักเข้ามากระตุ้นให้ตัวท่านนั้นรู้สึกปวดหัวรู้สึกอึดอัดรู้สึกลำบากใจรู้สึกรำคาญใจตัวเอง ช่วงระยะนี้ปรับจูนอารมณ์ตัวเองค่ะเนื่องจากดาวตัวตนเขาโคจรเดินถอยหลังด้วยแล้วเขาก็อาจจะอยากทำอะไรให้สำเร็จนะคะแต่ว่าพอดาวถอยหลังเขาก็จะทำอะไรได้ช้ากว่าเดิมแล้วทำให้ตัวท่านนั้นหงุดหงิดใจตัวเองรำคาญใจตัวเองไม่เป็นไปได้ดั่งใจแต่สิ่งต่างๆจะเกิดผลสำเร็จแน่นอนค่ะเพราะว่าพฤหัสตำแหน่งนี้เขาได้มาตรฐานดาวที่เป็นโชคลาภสำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะเรียกว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ ท่านใดที่มีบริวารมีบุตรหลานดีก็พยายามที่จะดูแลเขาเอาไว้รักษาเอาไว้คนที่ดีคนที่มีศักยภาพในการทำงานนะคะเพราะว่าในช่วงระยะนี้เชื่อว่าท่านจะมีเข้ามาสองทางคือเป็นบริวารที่อาจจะต้องเสริมทักษะเป็นบริวารที่บางครั้งอาจจะมาทำเรื่องเดือดร้อนให้ท่านเช่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วมาหยิบยืมเงินท่านหรือว่าอาจจะมีคดีความมีเรื่องต่างๆที่ทำให้ท่านนั้นจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยลักษณะเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นแต่เป็นลักษณะของการเอื้อประโยชน์ต่อกันค่ะ แต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เมื่ออาทิตย์เขากุมร่วมกับดาวพระพุธเขาเป็นดาวที่หมายถึงสติปัญญาหมายถึงเรื่องของความคิดต่างๆที่จะทำให้ตัวท่านนั้นเกิดในเรื่องของการแก้ปัญหาได้ดีในการที่จะทำอะไรได้ดี หากมีเรื่องการเจ็บป่วยมีเรื่องของปัญหากับผู้ใหญ่ในบ้านก็จะเกิดการ แก้ไขกันโดยมีการวางแผนร่วมกันนั่นเองค่ะในช่วงระยะนี้นะคะ ทีนี้มาดูดาวพุธนะคะ พุธเขาจะยกมาสู่ภพเรือนตนุลักษณ์ของท่านคือทับลัคนาของท่านค่ะ และหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ ดาวพระพุธก็ได้ตำแหน่ง อุดมเกณฑ์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าทำให้ดวงดาวเกิดความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ ช่วงระยะนี้คู่ครองคนรักก็ค่อนข้างเชื่อฟัง คู่ค้าหุ้นส่วนก็ดีกับท่านนะคะ ถือว่าดาวปัตตานีอาจจะอ่อนกำลัง แต่ก็เป็นจุดที่จะมีอะไรร่วมกันปรึกษาร่วมกันคิดร่วมกันคุยนะคะ หรือว่าอาจจะเจอปัญหาร่วมกันแล้วตัวท่านในขณะที่ดาวตัวตนของท่านมีกำลังสูงกว่า ท่านจะเป็นตัวต้นคิดในเรื่องของการแก้ปัญหาการวางแผนในเรื่องของการงานได้ดีค่ะ และช่วงระยะนี้เรียกว่าการงานทับตัวแล้วงานก็ค่อนข้างเข้ามาเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านด้วยเช่นกันค่ะ แล้วดาวพระศุกร์เขาก็ทับอยู่ด้วย เขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ก็มีเรื่องของลาภผลเรื่องของ ผลประโยชน์เข้ามาเรื่องของงานบางอย่างที่เข้ามาได้ดีนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูดาวศุกร์อีกครั้งค่ะ ดาวศุกร์เขาเป็นเจ้าเรือนลาภะเขาเป็นเจ้าเรือนอริด้วย อริกัมมะก่อนหมายถึงชาวลัคนาราศีธนูก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของการงานด้วย เรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นความทุกข์ใจ เรื่องของความลำบากใจ อึดอัดใจต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร เกี่ยวข้องกับการพูดจาการเจรจาต่างๆค่ะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับพันธสัญญาต่างๆ เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง เพราะว่าดาวพุธเขาก็ยังเดินไม่ดีนะคะ ยังอยู่ในภพวินาศ ดาวพุธเป็นเรื่องของการสื่อสารต่างๆ เป็นภพสัจจะของโลกนะคะ ก็ถือว่าในจุดนี้เป็นจุดที่ ท่านก็ มีสิ่งดีเข้ามาเยอะหลายอย่างนะคะ เพียงแต่การงานของท่านก็อาจจะมีเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังเรื่องการสื่อสาร เพราะเขาเล็งกับราหู ราหูเป็นดาวที่เรียกว่าลุ่มหลงมัวเมาเกิดขึ้นได้ โทษภัยของราหูเมื่อเขาเล็งกับดาวพระศุกร์นะคะ แต่ก็ถือว่าสิ่งต่างๆก็อาจจะมีทั้งดีไม่ดีให้แก้ไขสุขได้ตำแหน่งนิดด้วย ก็จะเป็นผลประโยชน์ที่เข้ามาเล็กน้อย เข้ามาร่วมกัน เข้ามาจากการอิงประโยชน์ร่วมกัน หรือว่าได้มาแล้วต้องแบ่งให้คนอื่นไป ได้มาแล้วอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูญเสียไปกับเรื่องของครอบครัว เพื่อนฝูง การสื่อสาร การเดินทางต่างๆนะคะ ดวงดาวจะบ่งบอกอยู่ในลักษณะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้นะคะกลับมาดูดาวพระเสาร์กันค่ะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน มาอยู่ในภพที่สาม ภพสหัชชะนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย ก็แสดงว่าการเงินอุดมสมบูรณ์ เสาร์เดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะคะ ก่อนหน้านี้การเงินอาจจะฝืดๆหน่อย เพราะว่าเสาร์เขาโคจร เดินถอยหลัง มีการพักองศา ตอนนี้เงินก็ค่อนข้างเข้ามาดีจากเรื่องของงานนายหน้า การสื่อสาร การติดต่อ การคอนแทคเพื่อนฝูงเก่าๆอาจจะเข้ามาส่งเสริม หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนเก่า ในเรื่องของการทำรายได้บางอย่างค่ะ พบเจอเพื่อนเก่า แล้วก็มีไอเดียโปรเจกต์ต่างๆเกิดขึ้น มีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกัน มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาหานะคะ มีคู่ค้าหน้าใหม่เข้ามา แล้วก็ได้ร่วมทำงานร่วมกันค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่จะเป็นทั้งคนที่เคยรู้จักหรือว่าคนใหม่ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีค่ะ ดาวการเงินได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์แบบนี้การเงินก็ค่อนข้างเข้ามาเยอะจากการเรียนรู้สิ่งใหม่การแอคทีฟตัวเองของตัวท่านค่ะ มาดูในเรื่องของดาวพระราหูกันอีกครั้งนะคะ ดาวพระราหูยกมาตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมเดือนที่แล้วนะคะ ก็ในช่วงระยะนี้ถือว่า ราหูจำศีลค่ะ อยู่ในบ้านของดาวพฤหัสแล้วเจ้าเรือนเขาเป็นราชาโชคสหัชชะพันธุหมายถึงใครที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านเรือน เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดิน รถยนต์ต่างๆนะคะ หรือว่าหลักทรัพย์ที่เป็นชิ้นใหญ่นะคะ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้นำมาตั้งต้น นำมาเริ่มต้น นำมากู้ยืม หรือแปลสภาพสินทรัพย์มาเป็นทุน หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้สร้างบ้านใหม่ มีเกณฑ์ได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแลกเปลี่ยนที่ดินต่างๆเหล่านี้นะคะ หรือบางท่านที่มองหาในเรื่องของการจะซื้อมาเป็นเจ้าของครอบครองก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ เพราะว่าเจ้าเรือนเขาอยู่ในภพปุตตะ มีการสร้างสินทรัพย์ใหม่ มีการสร้างสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ถือว่าดวงชะตาของท่านค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวเลยล่ะค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างค่ะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวธนูก็คือดาวพระพุธ และดาวพระพุธ หนึ่ง พฤศจิกาถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน อยู่ในภพเรือนวินาศ ช่วงระยะนี้ก็ ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องของการป่วยไข้ การเจ็บป่วยของคู่ครองคนรักเกิดขึ้นได้ การต้องรักษาตัว การต้องเข้าโรงพยาบาลต่างๆ อาการปวดหัว อาการเกี่ยวกับช่องคออักเสบ เฉียบพลันต่างๆ เหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ หรือรวมถึงเรื่องของอุบัติเหตุ อุบัติภัยด้วยค่ะ เพราะว่ามีอังคารกับอาทิตย์เขากุมร่วมด้วย บางท่านก็ อาจจะได้ยินข่าวสารของทางฝั่งของคู่ครองนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อหรือว่าใครที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านของคู่ เกิดการเจ็บป่วย เกิดเรื่องของการต้องเข้าไปช่วยเหลือต่างๆ ท่านจะมีการพูดคุยการร่วมกันวางแผนกับคู่ครองคนรักนะคะ แล้วสำหรับคนโสดก็ในช่วงระยะนี้มีเกณฑ์เจอคู่เรื่องของการงาน มีเกณฑ์เจอคู่จากการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงคู่ที่มีความ เขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันต่างศาสนาต่างชาติการเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศมีเกณฑ์ได้พบเจอทั้งสิ้นนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของท่านค่ะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ชีวิตจะผกผันเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะแล้วก็มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสื่อต่างๆที่ค่อนข้างแม่นยำด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเวลามีเหตุการณ์อะไรก็มักจะมีสิ่งที่มาบอกเหตุก่อนหรือว่ามีสิ่งที่มาเตือนท่านทำให้ท่านมีความรู้สึกว่า เอ่อเหมือนกับว่าวันนี้จะเดินทางไปตรงนี้วันนี้จะไปตรงนี้แล้วตัวท่านรู้สึกแบบเอ๊ะมันลังเลยังไงยังไงแปลกๆก็ลองเชื่อความรู้สึกตัวเองดูนะคะเพราะว่าดาววินาศมาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตรในภพเรือนวินาศตั้งแต่ช่วงหลังกลางเดือนไปแล้วแล้วค่อนข้างเดินเสริฐด้วยถือว่าช่วงระยะนี้มีเรื่องผกผันพลิกผันเข้ามาแปลกๆเข้ามาเยอะเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองนะคะแล้วก็ลดภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างร้อนรุ่มลงค่ะเรื่องของคู่ครองคนรักระยะนี้อารมณ์อาจจะแปรปรวนอาจจะ มีเรื่องของการเครียดต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิยกมาทับลักษณ์ค่ะช่วงระยะนี้ข้อดีก่อนก็คือคู่ครองคนรักคอยตามนะคะคู่ครองคนรักของท่านก็เป็นดาวที่เรียกว่าประเกษตรในช่วงระยะนี้ค่อนข้างอ่อนกำลังค่ะ ดาวที่อ่อนกำลังแต่ดาวตัวตนของท่านเข้มแข็งก็ใช้ในเรื่องของการเสริมการพูดคุยการเจรจากันการที่จะทำอะไรร่วมกันหรือว่าท่านอาจจะต้องเป็นผู้นำในช่วงระยะนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะปัญหาจะเข้ามาเพื่อทดสอบตัวท่านในลักษณะแบบนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์ที่ใช้ทายเรื่องความรักอยู่ในจุดการงานการงานนำพาให้พบเจอความรักหรือว่าบางคนที่ไม่คิดจะมีคู่แล้วก็อาจจะต้อง เอ่อเรียกว่ามีเรื่องของการงานที่เข้ามาแทนทดแทนกันนะคะแต่ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งนิดก็ระวังด้วยเพราะว่าดาวพระศุกร์เขาอ่อนกำลังเล็งกับราหูด้วยมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีคู่ซ้อนเข้ามาค่ะมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาทำให้ท่านชอบพอหรือว่า พูดคุยแล้วเกิดเรื่องของการไขว้เขวในเรื่องของความรักแล้วอาจจะมอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปนะคะลักษณะต่างๆเหล่านี้ก็พยายามอยู่ในเส้นของศีลห้าในเส้นของศีลธรรมเข้าไว้ก็จะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดควรที่จะปฏิบัติและเลือกอย่างไรนั่นเองค่ะ เมื่อดาวพระศุกร์เป็นนิจก็เป็นจุดที่ความรักค่อนข้างอ่อนกำลังมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เกเรมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ด้อยกว่าสถานะด้อยกว่าอายุน้อยกว่าเกเรลักษณะเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นระมัดระวังในจุดนี้ด้วยเกิดความรักเกิดความลุ่มหลงต่อกันจากเรื่องของคำพูดคำเจรจาคำอ่อนหวานคำที่เข้ามา ป้อนให้กับท่านแล้วทำให้ท่านลุ่มหลงนั่นเองนะคะแล้วก็ระวังรักในโซเชียลจะเป็นรักที่หลอกลวงสำหรับท่านในช่วงระยะนี้ค่ะ จบกันไปสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตาชาวธนูค่ะ หากสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแอดรายละเอียด คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยค่ะ สนใจร่วมปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร เบอร์บัญชีอยู่ด้านล่างนะคะ เจอที่ไหนก็ช่วยเหลือกันที่นั่นค่ะ ตามกำลังศรัทธาที่ได้รับมาค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับชาวธนู สวัสดีค่ะ